สวัสดีครับคุณกำลังรับชมช่องปัจจตังทาง YouTube นะครับสำหรับบ้านเราเมื่อทำการฌาปนกิจหรือเผาศพเสร็จแล้วถ้าไม่นำเอาเถ้าอัฐิเก็บไว้ในโกศก็จะนำไปลอยอังคารแต่สำหรับข่าวในคลิปนี้บอกได้เลยว่าแปลกปนหลอนเพราะเธอนำเอาอัฐิของสามีมากินด้วยความรักและคิดถึงซึ่งก็ขอเตือนเพื่อนๆว่าอย่าหาทำตามนะครับแบบนี้สาวต่างชาติสุดแปลกชอบกินเถ้ากระดูกสามีกลายเป็นเรื่องราวสุดแปลกอย่างมากในโลกออนไลน์ขณะนี้เมื่อสื่อต่างประเทศได้รายงานเรื่องราวสุดแปลกของเคซี่วัย 26 ปีจากรัฐเทนเนสซีสหรัฐอเมริกาเรื่องราวของเธอกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในสื่อออนไลน์ภายหลังจากเธอได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับพฤติกรรมสุดแปลกนั่นคือการกินอัฐิขี้เถ้าของสามีผู้เสียชีวิตจากไปและแม้ว่าเธอจะรู้สึกละอายใจและรังเกียจพฤติกรรมของตัวเองแต่เธอก็หยุดมันไม่ได้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2562 เธอต้องเผชิญกับเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่เนื่องจากชอนสามีของเธอได้เสียชีวิตจากไปด้วยโรคหอบหืดนั่นทำให้เธอโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากเธอทำใจไม่ได้ที่เขาจากเธอไปเร็วแบบนี้เธอจึงพกสิ่งเดียวที่เหลือเอาไว้ดูต่างหน้าอย่างเถ้ากระดูกของสามีไปด้วยกันทุกที่ให้เหมือนกับว่าเขายังอยู่กับเธอด้วยเธอเล่าว่าเธอพกเถ้ากระดูกสามีไปทั้งร้านขายของชำไปช้อปปิ้งไปดูหนังออกไปกินข้าวและทุกๆที่ที่เธอไปทว่าหลังจากเวลาผ่านไปวันหนึ่งขณะเคลื่อนย้ายอัฐิของสามีได้มีเศษขี้เถ้าร่วงอยู่ในกล่องกระดาษและเปื้อนมือของเคซี่แต่เธอทั้งรักและหวงแหนมันมากจนไม่สามารถปัดมันทิ้งไปได้จึงตัดสินใจใช้นิ้วจิ้มและดูดเข้าปากกินจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนั่นเองทำให้เกิดพฤติกรรมสุดแปลกประหลาดขึ้นกับเธอเพราะหลังจากนั้นเธอก็มักจะใช้นิ้วจิ้มอัฐิของสามีมากินเสมอกระทั่งผ่านมาประมาณเกือบ2 เดือนเธอกินมันทุกวันวันหนึ่งมากถึง 5-6 ครั้งและเธอก็กลัวว่าวันหนึ่งเธอจะกินสามีของเธอจนหมดจนไม่เหลือให้รำลึกถึงเธอเล่าด้วยอารมณ์ที่เปี่ยมไปด้วยความรักว่าพอเปิดโกศออกมาก็ได้สัมผัสถึงความสุขมันเหมือนกับอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านสำหรับเธอยิ่งกินยิ่งตื่นเต้นจนรู้ว่าเหลืออีกไม่มากแล้วพร้อมทั้งระบุอีกว่ารสชาติมันแย่มากแต่เธอก็หยุดกินมันไม่ได้เพราะรสชาติเหมือนไข่เน่าทรายและกระดาษทรายแต่เธอเริ่มชอบรสชาตินั้นจากที่ไม่อยากทิ้งมันและสุดท้ายเธอก็ค่อยๆกินมันหญิงกินเถ้ากระดูกสามีรายนี้ยังเปิดเผยอีกว่าน้ำหนักของฉันลดไปราว 19 กิโลหลังจากที่สามีจากไปแท้จริงแล้วก็เพราะฉันกินแค่อัฐิของเขาแต่มันทำให้ฉันรู้สึกอายและละอายใจ พร้อมทั้งรังเกียจตัวเองอีกทั้งยังสับสนมันบ้าบอมากคุณต้องเป็นคนป่วยจริงๆที่จะกินขี้เถ้าของใครบางคนได้เช่นนี้ถึงเธอรู้ตัวถึงขั้นบอกว่าหากเธอยังไม่สามารถหยุดพฤติกรรมนี้ได้อัฐิของสามีที่เหลือคาดว่าจะหมดลงในเร็วๆนี้และเธอก็ไม่สามารถรับประกันได้เลยว่าเธอจะเหลือมันเอาไว้ได้หรือไม่แต่เธอก็พยายามจะหักห้ามใจเอาไว้ให้ได้มากที่สุดซึ่งเธอต้องหยุดกินมันเพราะเธอเคยสูญเสียเขาไปแล้วครั้งหนึ่งคราวนี้มันจะเป็นความผิดของเธอเองที่เสียเขาไปอีกครั้งเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดยากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนเขาก็จะทำกันนะครับขอขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ